เอกกี้ซียูสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะตอนนี้เราก็ ไม่รีรอรอช้าเดี๋ยวจัดการ นะครับ ฝั่งที่เหลือเลย เอฟ ซี ย้ายฝั่งย้ายฝั่ง ย้ายฝั่งนะพี่น้อง ย้ายฝั่ง ย้ายแผ่นเพลท
โอ้หนักเหมือนกันเนาะ
ได้ไหม
ติดอะไรเนี่ยมันหนักจัง
ติดแรง
อืม
กดกดเอาขึ้นด้วยมันล็อก
เออ ดีนะมัน safety ให้เรา
ได้แล้วไปรับแล้วก็ไป
safety คัดสวยงามไป ไป
งามเอ้ยงามแท
นี่ฮะทุกท่านเราก็จะวัดฝั่งที่เหลือว่าเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะ
้แดน
ทำการ ตัด
ทับหมุนหรือเปล่า มันต้องเอา เกยกันหรือเปล่า
โอเคเสร็จแล้ว
ยังยังยังไม่เสร็จ
ขยับมานี่หน่อย
อุ้ยมันล็อกเลย มันล็อกเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหนีมือ
อุ้ย
เพราะอันนั้นน่ะมันต้องล็อกมันก็ได้
มันล็อกเอง
มันมันบดุดออกมามันบ่มีการยกดันขึ้นนะ
เห็นไหมมันล็อกเองเลย สุดยอดจริงอะไร
โอ้นี่มือ
เออจ้าเกือบไปแล้ว
สุดยอด สุดยอดเลยเครื่องมือเราเจ๋งจริงๆเนาะ
มา
เฮ้ยเกี่ยวกันอุ้ย
โอ้ย ขาด
โอ้
เป่าโชว์เอฟซี
แตกเลย
พี่ได้หัวแตกแล้วเหรอ
แล้วค่อย
โอ้โอ้โอ้เจ็บมากเลย
ไม่ได้กินน้ำเต้าหู้เลยเจ็บท้องเลยทีนี้ ปลามันเจ็บจุก
เอาขึ้นไปวัดด้วยกันดิสองคนสิ
ขึ้นไม่ได้เลยผมเจ็บท้องแล้ว
ไปเลย
เหรอ เดี๋ยวผมไปเยี่ยวก่อน
ยื่นยื่นขึ้นได้บ่
ท้อง
เดี๋ยวตัด
น้ำจงมา
แปด
สีก็เบียร์มาเลย
สอง สองศูนย์แปด สองศูนย์แปด
ได้พี่
ได้
ผมจุกแล้วนะตอนเนี้ย ไม่น่ากินลำไยเข้าไปเลยเมื่อกี้
เอาตกลงลำไยหรือน้ำเต้าหู้
ขนาดขึ้นไปเตี้ยๆยังขาสั่นเลย
โอเคได้ เข้ากันเลยเป๊ะเลย
ฮะ
สวยงามขนาด สวย แจ่มเลย เยี่ยม แกะแกะเลยก็ได้เก้า
แกะแล้ว
แกะแล้ววัด สองศูนย์แปดตัด ห้าแผ่น
ไม่ใช่สอง สองศูนย์แปดหรือสองแปดศูนย์
สองศูนย์แปด ตัด เอากล้องให้พี่หน่อย นี่นี่ตลับเม็ด ขอบคุณครับ มา สองศูนย์แปดตอนนี้ก็ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว เอฟ ซี แต่ว่าพวกเราก็ยังต้องลุยกันให้จบนะครับวันนี้
สายอันแนวแนวเขียนน่ะ
ฮะ
นี่เห็นแล้ว
เออเออนั่น เอาฉากจับ
เอาเอาซองไหนนะ
ขีดนี่เด้อมันจึงได้งามฮะ
ซองเท่าไหร่นะ
เอ่อสองศูนย์แปด
เดี๋ยวผมจะตัดสองศูนย์แปดนะ
เออ สองศูนย์แปด เพราะว่า มันจะได้งามๆต้องให้ก้าวตัด คนอื่นตัดไม่สวยเท่าก้าวตัดเหล็กตัดอะไรพวกเนี้ย
ผมว่าจะตัดผมเป๊ะ
สองศูนย์เก้าเอ้ยสองศูนย์แปด บอกไปว่ามาจะงงแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ชาวบ้านเด็กๆก็มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ bye bye เอฟ ซี ไอ้ยา ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอ้ติดตามเลยเด้อว่าสั้นโอ้ เอฟ ซี แวะมาบอกถึงที่เลย F ทุกท่าน โอ้สุดยอดนะฮะกำลังใจของพวกเราก็ มาถึง อย่างนี้ก็มี
ตัดตั้งห้าแผ่นเลยว่ะ
ฮะ
ตั้งห้าแผ่นเลย
แมน คือตัดตัดแผ่นหนึ่งก่อน
ครับ
แผ่นหนึ่งอ่ะ
แรกก่อน
พี่เอกพี่เอกลองวัด
อ่า
ข้างบนกับข้างล่างเท่ากันไหม
เท่าครับ
ฮะ
เท่าเป๊ะเลย
เท่าเป๊ะทั้งนั้นก็ห้าแผ่นรวดเดียวเลย
ลองลองทีละเป็นก่อนดู
ทีละแผ่นก่อนก็ได้
แล้วทีนี้
มันจะได้ไม่พลาด
<laughs> เออ แผ่นหนึ่งอาจจะได้อยู่สอง สองเกือบสามโอ้เสียดายเนาะแผ่นที่สามเหลือเศษ
เอายังตัดนี่
เอาลูกหมาน่ะดิ
ฮะ สามเมตรสอง แผ่นหนึ่งได้โอ้แผ่นหนึ่งเหลือเศษเนาะ
ลูกหมู เดี๋ยว อ่าตัดทีละแผ่นยกยกไปตัดอยู่คุณก็ได้เดี๋ยวมันฝุ่นเขาเงื่อนเขาหน้าตัดนั่นนะ
สามเมตรโอ้โหเสียดาย เสียดายนะครับ เอฟ ซี เอาถึงต้องตัดก็ต้องตัด
ได้ยังปะ
ต้องมาตัดฝั่งนี้ป่ะ
นะครับ
ปอนปอน
เราเงินได้
ปอน มาตัดเอ้ย มาถ่ายให้เราหน่อยกีฬา
เออนี่เอ้า
โกไลมาฝั่งนี้ก็ได้โกไล
ไม่ได้
นี่นี่ ในบ้าน
ก็เลยจะตัด
บ้านยายเขา
ตัดใส่รถเลย
ไอ้ยอไม่ได้น่าจะไม่ได้
เออเออแถวหลังบ้านนั่นก็ได้
ตรงนั้นเลยถูกต้องแล้ว
อืม
ตรงเนี้ยเขาก็ไล่วางไม้ไว้
อ่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ตอนนี้น้องก้าวก็จะตัด
ยังไงวะถ้าทางไหนล่ะผมลืมล่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละอ่า ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้เดี๋ยวก็เป็น
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ตัดต้องให้ เศษเศษมันกระเด็นไปทางโน้นยังเมนเศษมาเลยเอาตัดก่อนนะ
ระวังสายไฟเด้อ
เออ มันทางไหน
อันนี้คือเราจะให้ทุกคนเรียนรู้งานนะครับ ให้ทุกคนแบบว่าทำงานด้วยกันได้เนาะ นะครับ จะได้มีส่วนร่วมทุกทุกคนนะครับ เอฟ ซี นั่นนะอายา ไอ้
โอ้ยฝีมือนี่หว่า
ได้ ได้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 
เฮ้ยฝีมือมันดีนี่หว่า
ได้ได้
เพราะฉะนั้นขาหลังเราต้องตัดหันไปทางนี้เพราะว่าลมมันมาทางนี้
เออ
หันหันใหม่
โอ้ ผมสุดยอดเลยกัน
เพราะว่า
เอ้ยเอ้ยเอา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 
เฮ้ย
กล้องล่วงเป็นไรมาแล้วนะ
ไอโฟนหล่น
มันหลุด
ไอโฟน
เฮ้ยเอาไงไอ้ด่าเลยไหม
ไอ้ชอ
มันหลุดเฉย
ยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายอะไร
ฮะไม่ด่าเหรอ
หน้ามืดอยู่กันหายใจตั้งแบบ
โอ้กัน
นาน
ทางโน้นยังไม่ห่วงอะไรนะห่วงหน้ามืด
น้องปอนตื่นเต้นใหญ่เลยใน เอฟ ซี โยนโทรศัพท์ถ่าย
เออเอาเดี๋ยวเราจะทำการ
มันหลุดนิดหน่อย
เอาขึ้นมาเลยนะครับ เอฟ ซี มากัปตันเรา
ฮะผมเหรอ
เอาแผ่นไหนก่อน
เหมือนเดิม
โอเค
เราเหมือนเดิม
เอายาว
เออก่อนขึ้นก็พี่รบกวนเอานั่นให้พี่ด้วยขอบคุณครับ
ได้เลยได้เลยด้วยความยินดี
วางเลยครับอายอสวย
โอ้โห วินาทีสำคัญเอฟ
อันนี้บอเอาเก็บไปเลย
ซี น้ำตาไหล
แยกไว้แยกไว้กันก่อนก็ได้เพราะว่าเราต้องใช้วางไว้ข้างใต้
เอาด้วยไหม
เอฟ ซี
ไม่ใช่ไอ้นั่น
โอ้
นาทีน้ำตาไหล
ผมนึกว่าเอากล้องมาข้างล่าง
อุปกรณ์ อืมน็อตสว่านขอบคุณครับ แล้วก็ระดับน้ำ
ตลับเมตรน่าจะอยู่ข้างบนเนาะ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ไม่ตลับเมตรอยู่พี่
สวย
สว่านผมอ่ะ
นู่นอยู่ข้างบนเหมือนเดิม
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ
ครับอ่า
เอฟ ซี ทุกท่าน ลงอีกนิดหนึ่ง
สี่เส้น
ห้าเส้น
ขึ้นอย่างนี้นะ
เอาห้าบ่อันนั้นเอาไปเส้นหนึ่ง
สี่สี่
ขึ้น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 
เดี๋ยวผมตัดเอง
อืม
ขึ้นพอ
ผมว่าจะตัดเองเอฟ
เดี๋ยวนะ
ซี
ครับ
เอาโอเคน้องปอนถ่ายที่เลยครับ
เอาเลย
ค่ะ มันแปดแล้วนะ
โอเคถ่ายไปสักพักนึง
เดี๋ยวผมบีบตรงนี้ไว้ให้
โอเคครับ เอฟ ซี
มันบีบไม่ได้ อ่ะเอาเลยยิงเลย
อืมดูจากใครเนี่ยของพี่ปอนเหรอ อืมใช่ อยู่นี่
เรายิงอีกด้านนึงนะครับตอนนี้คือ
ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ
ยึดตรงสองนี้ก็ได้พี่
สองศูนย์แปดเนาะ
จะได้ไม่เคลื่อนเนาะ
เหมือนน้อยจะกินอร่อย
ฮะ เหรอ
ต้องลองแล้วล่ะ เฮ้ยอร่อย
ไปไปอยู่เชื่อเลยเองหรือเป็นเชื่อม
เจอเลยนะ
เชื่อม
เจอเมียงเนี่ยนะ
เชื่อมแม่ที่เมียงตัวนะ
เจอเหรอ
พังแล้วเหรอ
ทำไมสว่านไม่มีแรง
อ๋อพังแล้ว
แบตจะหมดหรือเปล่าวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ผมเอง
อืมอ่ะ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ บ๊ายบาย น้องไอซ์ พี่ขอบคุณครับ